สวยสวยเนี่ยพี่สวย
ไล่สี
อืม อืมสวยดี
ไล่สีให้ไปไกลๆ
แต่ไม่ชัด
รู้จักชิงช้าแห่งความสุขไหมจ๊ะพี่ชาย ไม่รู้จักเลยยังไงหรือ
อืมอืม
โอ้คิมมีเพื่อนคุยตลอดทางเลยเหรอ
ไงล่ะ
<laughs>
ไงล่ะชิงช้าแห่งความสุข สนุกมากเลย
โอ้ยมีชิงช้าตรงนี้ด้วย
ชิงช้าจิ๋ว ทุกคน
อืมสูดอากาศบริสุทธิ์
เย้ฉันลอยได้
เปลี่ยนมาดูไม่เดี๋ยว
ไม่ดูสวยทำไม
เปลี่ยนอารมณ์
ลุงบอกว่าเด็กๆทั้งสองไปช่วยขุดลุงหน่อยนะเอ้ยขุดปลาของลุงหน่อยนะ
ที่ไหน
ค่ะ
อ๋อครับครับ
เดี๋ยวพาไปอยู่ข้างหลัง
อ๋อข้างหลังครับได้
ขอดูห้องหน่อย แม่ค่ะเรามาเอ็กถ่ายวิดีโอเข้าห้องเลย หนึ่ง
จ้าลูก
สอง ถึงเวลายัง
จ้าถ่ายอยู่จ้า
โอเคค่ะวันนี้เรา มาที่โรงแรมแล้วนะคะ
รีสอร์ทค่ะ
รีสอร์ทนะคะ
ป้าพี่เวฟป่ะ
เดี๋ยวเรา จะ
Water Mill Resort
Water Mill รีสอร์ทนะคะ
นี่คือป้ายหน้า
พี่เวฟป่ะ
เดี๋ยวตอนนี้เราจะได้เข้าโรงแรมแล้วค่ะเขาบอกมานะคะว่า
รีสอร์ท
รีสอร์ทเฮ้ย
เข้าได้แล้ว ไหนเอ่ยไปดูกันเลย โอ๊ยทำไมตัวนี้ฟันผุอ่ะอีฟันเหลือง
ตาม อืม
พอดีว่ากินนมตัวเองเยอะไปหน่อยครับ
ตามคุณน้าเข้าไป
กินนมแล้วไม่มีแปรงฟัน โดนเสียบไม้ เป็นขาไก่
ที่นี่เขาบอกว่าถามว่าสูบบุหรี่ไหมไม่ให้สูบบุหรี่แล้วก็ไม่ให้สัตว์เลี้ยงเข้า
เออ
เลยถามมา
มาเลยคัมอนเลย ตามมาเลย
ตามน้าเข้าไป
ข้างล่าง
เดินสำรวจก่อน
มีนะผู้แห่งความสุขด้วยนะครับ ล้วงออกด้วย
อ่า
ล็อกรถแล้วเหรอเมื่อกี้ กระจกปิดยัง
ทางค่อนข้างจะลาดชันนะคะ
เรียบร้อย
แต่เราลืมถอยหลัง
ใช่ลาดชันมากเลย อันนี้
มันลึกแล้วมันก็กว้างใหญ่มากเลยไม่ได้มีอย่างที่เราเห็นมันมีซอยแยก
ครับ
ครับลูก
ถึงแล้วเหรอ มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยแม่
เฮ้ย เออ
แฮมเบอร์เกอร์
มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วย
แฮมเบอร์เกอร์โต๊ะแฮมเบอร์เกอร์
ต้นไม้เยอะนะต้นใหญ่
ถึงแล้วถึงแล้ว
อืม อันนี้ก็หูกระจงครับเต็มเต็มเลยมันเป็นลาน
อืม ต้นใหญ่เยอะ
ถึงแล้วป๊า
ด้านหลังเราเป็นน้ำเห็นไหม
บ้านสีฟ้า
เวสต์มินสเตอร์
ถอดรองเท้า
เวสต์มินสเตอร์
อุ้ย
เวสต์มินสเตอร์
รีโมทแอร์สวิตช์ไฟพัดลมจะอยู่ที่ประตู
อ๋อ
นะคะ อันนี้เป็นประตู connect ที่ปิดเอาไว้ค่ะ ตรงนี้จะปิดที่ฝั่งจะมีครอบครัวนะถ้ามาครอบครัวใหญ่เปิดหากันได้นะคะ
ตู้
อืม
ตู้เสื้อผ้าค่ะ
เสื้อผ้า
ห้องน้ำอยู่ด้านนี้นะคะ ทีวีเปิดปิดที่เครื่องตรงนี้
ค่ะ
นะคะแล้วนี่เปลี่ยนช่อง ก็ผ้าเช็ดตัวในห้องไม่ให้ออกไปนะคะ ถ้าต้องการผ้าเช็ดตัวสระน้ำเดี๋ยวไปเปิดที่นู่นเรามีอีกเซตหนึ่งนะคะ
ที่นู่น
อืม
ก็คือไปกองสากแล้วแจ้งพนักงานหรือว่าไปตรงออฟฟิศก็ได้นะคะ
อืม
ด้านหลังก็จะเป็น
เฮ้ย
สว่างเนาะ
อ่าสว่างดี
น้ำตรงนี้
นี่ไงน้องพิมดู
โอ้วิวน้ำด้วย
อุตรา
ปิดไว้กันเด็ก
ไปดูห้องน้ำกัน
เนี่ยดูวิวตรงนี้ก่อนน้องครีมนี่เขาโชว์วิวตรงนี้ก่อน
นั่นไงเห็นไหม
โอเคค่ะ ตามสบายนะคะ
อืมขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะคะ
ไปดูอย่าง
อ๋อนี่ไงวิวน้ำก่อนนี่ไงโอ้โหเห็นไหมเห็นน้ำไหม อันนี้ใครล่องเรืออะไรมาก็เห็น
ก็ตรงนี้น้ำใสนะครีม
ใสไหม อ๋อ มีไหม
อย่างเงี้ยนอนสบายเลยเห็นไหมไม่ต้องเอา
โอ้
ที่นอน
ห้องน้ำอยากดูห้องน้ำมาดูห้องน้ำค่ะเปิดไฟ
ไปดูห้องน้ำสิคะ ให้ป๊าป๊าพาไปดู
อู้
โอ้กว้างจัง
อู้นี่ไงมันจะมีที่กั้นด้วยนะคะน่ารักมากเลย
โอ
ไหนดูสิ
้
ใหญ่
ใหญ่มากวิ่งเล่นได้เลยนะห้องน้ำนะ
ใหญ่มาก
นี่แล้วก็สวยมาก
shower
มีน้ำร้อนนะคะแล้วก็มีสบู่
ฝักบัว
มีเขาก็จะให้สบู่มานะคะ ก้อนเล็กกระจอยเดียวแล้วก็อะไร อ๋อที่รัดผม
คลุมผมใช่ไหม shower cap
อย่างนี้นะ แล้วก็มีที่ตากผ้าถ้าใครอยากเล่นน้ำก็ตากตรงนี้เลยนะ
อืม
ไม่มีที่ใส่ทิชชู่เอาทิชชู่วางไว้ข้างบนแล้วก็ทิชชู่
เข้าห้องน้ำสบายแล้วน้องพิม
นี่ห้ามสูบบุหรี่
ไปเลยไปเลยไปเลย มีไดร์เป่าผมด้วย ใหญ่มาก อู้อันนี้มันวิ่งเล่นได้ไหมเนี่ยโอ้ สวิง
ต้องใส่ห้องด้วยใส่ข้างในพิม
อันนี้คืออะไรอ่ะเปิดออกไปเหรอ
กั้นห้องลูก
ผมไปถ่ายก่อน แม่อันนี้คืออะไรอ่ะ
กั้นห้องห้องเขา
อ๋อห้องเชื่อมต่อกัน connecting door
นี่ตู้ เย็น
นี่พิมมาดู
มีน้ำแข็งเขาแข็งให้ด้วย
ฮะมีอะไรอ๋อว้าวมีห่านด้วยห่าน พี่จะปลูกสำรวจไปละ
พี่เว็บจะไปถ่ายรูปใกล้
ห่านละ
ห่านจริงเหรอ
ๆอ้าวจริงสิได้ยินเสียงร้อง
ห่านจริง
แม่พาหนูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อ้าวก็ห้องน้ำเมื่อกี้ไง
ไป ห้องน้ำก่อนละกัน มันมีผ้าโปะอ่ะ
มีตู้เย็นมีเตียง สภาพเตียง
มาปูที่พื้น
เป็นรูปอะไรเนี่ยไม่ดูกันเลยรูปช้างหรือเปล่า แล้วตัวนั้นรูปอะไรน้องครีมดูหรือยังรูปอะไร
หน้ากากช้าง หน้ากากจิงโจ้หรือเปล่า
อันนี้น่าจะเป็นกระต่ายนะ
ฮะ
หน้ากากจิงโจ้
เนี่ยหูกระต่ายเห็นไหม
ไม่เห็นเหมือนเลยอ่ะ
หูกระต่ายใช่ไหม
ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ แม่
ฉี่เสร็จยัง
ยังไม่ได้ฉี่เลยค่ะ
โอ้ จบกันตัวบูเป็นไงบ้างครับลูก เป็นไงเจอห่านดินกินหญ้าไหม
รหัสฟ้า
ห่านฟ้ากินยุง
อะไรเนี่ย
เข้ามายังครับ
ล็อกบ้านดีกว่า
เฮ้ยไม่ต้องรอ ได้รูปห่านไหมขอโชว์รูปห่านหน่อย แล้วนี่ตัวอะไรหนูดูหรือยังนี่ตัวอะไรอันนี้ตัวอะไรอ่ะนี่หน้ากากอะไรครับ
อะไร ห่านกอดกัน
Rabbit rabbit หู
แล็บบิดตรงไหน
เนี่ยหูยาว rabbit
ร้านอะไร
อ๋อดูดิดูหน้าก่อนดิ elephant ใช่ไหม
Elephant ตัวนี้ elephant
เกิดจากสองส่วนมาประกอบกันนะดูดีๆเนี่ยประกอบกันนะ
อันนี้เท่าไหนอันเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยว
เอาโปะหน้า อันนี้คุมหน้าตัวเองไง เฮ้ย
หน้ากากช้าง
หน้ากากช้างแจ๋วอ่ะ เฮ้ยเจ๋งหน้ากากช้างน้อย เฮ้ยไหนโปะเอ้ยอย่าดีทำก็ทำดีๆก่อนดิโปะไปที่เดิมนี่
อ้าว
สภาพช้างเอา <laughs> กลับด้าน
เป็นไร
น้องคิมเห็นหน้ากากช้างน้อยยัง
อันเนี้ย
หน้ากากกระต่ายน้อยอุ้ยเอาขึ้นมาได้เลยอ่ะ อ๋อ เอาหน้ากากช้างอ่ะสวมเลยหน้ากากช้างน้อย
อยากไปดูห่านอ่ะ
ไป
นั่นไงไปดิป๊าป๊า
เฮ้ยหน้ากากอุนจิ
แล้วกระเป๋าเราต้องยกเองเหรอ
เดี๋ยวเอามา